สำหรับ FC แฟนคลับท่านใดที่อยากให้ศิลปินที่ตนเองรักได้เป็นที่สุดแห่งปี 2025 และเป็นที่น่าสนใจของ FC แฟนคลับทั้งหลาย ที่กำลังคิดอยู่ว่าในตอนนี้ลูกสาวต้นข้าวมีชื่อเข้ามาชิงในไทยรัฐในสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปีหรือไม่นะครับ และในตอนนี้ทางไทยรัฐได้ประกาศรายชื่อศิลปินที่มีชื่อเข้าชิงในสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปีแล้วนะครับ ซึ่งเป็นที่น่าตกใจเช่นเดียวกันนะครับ เพราะถ้าหากดูรายชื่อศิลปินคนดังในวงการลูกทุ่งหมอลำแล้ว ซึ่งแต่ละคนดีกรีซึ่งไม่ธรรมดานะครับ และหนึ่งในนั้นมีชื่อของลูกสาวต้นข้าวเช่นเดียวกันนะครับ และใครจะคิดล่ะว่าการเสนอรายชื่อของลูกสาวต้นข้าวในปีแรกได้เข้ามาในรอบโหวตคะแนนโดยทันทีนะครับ ซึ่งผมเองก็แปลกใจเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งในตอนแรกที่ผมคิดนะครับ แค่มีชื่อเข้ามาก็ประสบความสำเร็จแล้ว และแล้วในวันนี้ก็เป็นความจริง น้องต้นข้าวมีชื่อเข้าชิงจริงๆด้วยนะครับ และจะมีชื่อศิลปินดังหลายท่านนะครับ ที่เป็นเบอร์ระดับต้นๆของเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็น TR74 ปายปายโอริโอ TR75 อุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง TR76 ยูกิไหทองคำ TR77 นุกธนดล TR78 ไรอัลกาจบัณฑิต TR79 ลำไยไหทองคำ TR80 ต้นข้าวสุปรียา TR81 หมอลำเสียงอีสาน แค่รอบนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับคุณผู้ชม ศิลปินชื่อดังหลายท่าน ตัวท็อประดับประเทศ และบอกได้คำเดียวว่าแต่ละคนฐาน FC แฟนคลับแน่นจริงๆ ซึ่งผลคะแนนในตอนนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ โดยจะมี 3 ช่องทางในการโหวตคะแนน ไม่ว่าจะเป็นโหวตผ่านเว็บไซต์ www.thairath.co.th และขั้นตอนที่ 2 โหวตผ่าน QR Code ผ่านไทยรัฐทีวี ขั้นตอนที่ 3 โหวตผ่าน SMS และนี่ก็คือ 3 ขั้นตอนในการโหวตนะครับ และสำหรับผลคะแนนในตอนนี้อย่างไม่เป็นทางการในท็อป 4 ผมว่ามีหลายท่านโหวตไปแล้วอย่างแน่นอนนะครับ และตามไปดูเลยนะครับสำหรับ 4 อันดับผลคะแนนในตอนนี้นะครับ เริ่มจากอันดับ 4 TR78 ไรอัลกาจบัณฑิต 7.09% อันดับ 3 TR80 ต้นข้าวสุปรียา 16.31% อันดับ 2 TR79 ลำไยไหทองคำ 19.86% อันดับ 1 TR81 หมอลำเสียงอีสาน 48.23% และนี่ก็คือคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ และอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ และสำหรับ FC แฟนคลับท่านใด อยากโหวตฟรีก็สามารถโหวตคะแนนได้บนเว็บไซต์ของไทยรัฐได้เลยนะครับโหวตฟรีวันละ1ครั้งต่อ1สาขา เมื่อผลโหวตออกมาแบบนี้นะครับ ผมว่ามีหลายท่านคงจะสงสัยและเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆมากมาย ลองไปฟังความคิดเห็นกันบ้างนะครับ อย่างคอมเมนต์นี้ซึ่งได้ระบุว่า เงินใครหนาก็ชนะไป แล้วมันจะภูมิใจตรงไหนถามที ไม่ได้วัดกันที่ความสามารถ หรือคุณสมบัตินักร้อง ช่วยกันโหวตให้น้องครับ แต่น้องเป็นแค่นักร้องเปิดหมวก ให้โหวตมากแค่ไหน ก็คงจะสู้นักร้องค่ายไม่ได้อยู่แล้ว แล้วถ้านักร้องเปิดหมวกชนะ นักร้องค่ายกับค่ายจะเป็นยังไง อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวครับ และนี่ก็คือความคิดเห็นของ FC แฟนคลับบางส่วนที่เข้ามาคอมเมนต์ และบอกได้คำเดียวว่า ซึ่งหลายท่านนะครับ ก็ให้ความสนใจสำหรับเรื่องนี้พอสมควรนะครับ ซึ่งอย่างไรก็ตาม ผมว่าในการโหวตคะแนนให้กับลูกสาวต้นข้าว อย่าไปหวังอะไรมาก เพราะน้องต้นข้าวก็ถือว่าเป็นนักร้องที่มาจากรายการดวลเพลงชิงทุน และผลงาน นั่นก็คือตำแหน่งแชมป์ 68 สมัย เป็นแชมป์ประวัติศาสตร์ ที่มาสร้างตำนานในรายการดวลเพลงชิงทุน และในตอนนี้ก็ถือว่าเป็นนักร้องที่ยังไม่มีสังกัดค่าย ที่มีการดูแลจากครูนิวและย่านี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของวงการลูกทุ่งไทย นักร้องคนแรกที่มาสร้างตำนาน และมีชื่อเข้าชิง ในสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปี 2025 ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ อย่าไปซีเรียส อย่าไปแข่งขันเยอะ เอาประสบการณ์ต่างๆ มาพัฒนาตัวเองต่อไป น่าจะดีกว่านะครับ ได้หรือไม่ได้ อย่าไปคาดหวังมากนะครับ และช่องทางในการโหวตฟรีก็มีนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูข่าวดีต่อมาสำหรับในวันนี้ที่น้องต้นข้าวจะไปในงานของคุณเอศุภชัย ในงาน A Fair อร่อยเกรด A by เอศุภชัย ในวันที่ 4 พฤศจิกายน ปี 2568 นี้นะครับ และสำหรับเวลาในการแสดงก็จะเวลาประมาณ 17 นาฬิกาหรือ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ทางด้านคุณเอศุภชัยได้ออกมาโพสต์ และเชิญชวนให้มาเที่ยวงานนี้อีกด้วยนะครับ ซึ่งได้ระบุว่าวันนี้มาเจอกันนะคะ A Fair มาซื้อของอร่อยกันนะคะ #พะโล้พี่เอ และอีก 140 ร้านค้า เดินกันให้ครบทุกร้านนะคะ และได้ขึ้นโปสเตอร์สำหรับงานในวันนี้แล้วนะครับคุณผู้ชม ซึ่งหลายท่านก็เป็น FC แฟนคลับของลูกสาวต้นข้าว ที่เฝ้าติดตามคิวงานการแสดงของลูกสาวต้นข้าว จะต้องไม่พลาดที่แฟชั่นไอแลนด์ชั้น 1 เซ็นเตอร์คอร์และเมื่อบางท่านได้ทราบข่าวว่าลูกสาวต้นข้าวจะมาในงานนี้ ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบนเพจของคุณเอซึ่งได้ระบุว่าอยากเห็นน้องต้นข้าวไปงานพี่เอ บ่อยๆ พ่อพ่อแม่แม่ FC ต้องอุดหนุนสินค้าในงานเยอะๆ ถ้ายอดร้านค้าในวันที่น้องไปดี งานต่อๆไปได้ดูน้องแน่ๆ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ช่วยอุดหนุนสินค้าในงานด้วยนะคะ และนี่ก็คือเสียงการตอบรับจาก FC แฟนคลับที่จะไปเที่ยวชมในงานนะครับ และผมก็อยากเห็นน้องต้นข้าวมาในงานของคุณเอบ่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่คุณเอศุภชัยได้เล็งเห็นความสามารถ เพราะงานของคุณเอศุภชัยในแต่ละงานนะครับ ซึ่งจะเชิญไม่ว่าจะเป็นนักร้อง ศิลปิน ดารา เบอร์ระดับต้นๆของเมืองไทยเลยทีเดียวนะครับ มาในงานของคุณเอ และน้องต้นข้าวก็โชคดีที่คุณเอรักและเอ็นดู ตามไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ ที่แฟชั่นไอแลนด์ ต่อมานะครับ เรามาดูการประกาศอย่างเป็นทางการจากรายการดวลเพลงชิงทุน และสำหรับดวลเพลงชิงทุนลูกทุ่งสัญจร ในวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน เตรียมพบกันที่ตลาดนินจา อมตะ ในเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ โดยในสัปดาห์นี้จัดหนักจัดเต็มกับกองทัพศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นแกรมมี่โกลด์ทางช่องวันและแชมป์ดวลเพลงชิงทุน ที่นำโดยพิธีกรประจำรายการอย่างคุณแฟรงค์ภัคชน และศิลปินแนวหน้าที่นำโดยลำยอง น้องหินห่าว ออลี่ตาติยา ไข่มุกรุ่งรัตน์ ต้นข้าวสุปรียา แอมชลธิชา เพชรคทาวุฒิ นัทมาริสา และไอรีน เซไวเวอร์ แค่รายชื่อศิลปินก็สนุกแล้วนะครับ คุ้มสุดๆ ก็ถือว่าเป็นการคืนความสุขให้กับแฟนๆรายการแบบจุกๆ กันเลยทีเดียวนะครับ และในงานก็จะมีบูธสินค้า พร้อมลุ้นรางวัลต่างๆ มากมาย และกิจกรรมสุดพิเศษประกวดร้องเพลง แข่งขันจริง ตัดสินจริง เหมือนยกรายการมาตั้งไว้ตรงหน้าคุณผู้ชมกันเลยทีเดียวนะครับ และผู้ชนะจะได้รับเงินรางวัลสูงสุดถึง 5,000 บาทเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และงานนี้ชมฟรีตลอดงานนะครับ